วันนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ วันนี้มาพร้อมกับโปรสุดหรูจาก UNC เพื่อมาล่องเรือนะคะวันนี้
วันนี้มีความยินดีมากเลย แล้วก็จัดเต็มด้วยค่ะ วันนี้สานตะกร้อเองค่ะ
วันนี้ขวัญก็พาครอบครัวมาดามขวัญมาทั้งหมด 24 คน วันนี้เราก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่เราได้มามีไลฟ์สไตล์แบบนี้ร่วมกันนะคะ
เป็นพนักงานประจำค่ะ แล้วก็สนใจที่อยากจะทำอาชีพเสริม ก็เลยสนใจที่จะมาทำกับ UNC ค่ะ นอกจากจะให้ความรู้รายได้เสริม และที่สำคัญนะคะ ยังทำให้เราได้กินหรูอยู่สบายแบบนี้ค่ะ
และวันนี้นะคะนุชต้องขอบคุณครอบครัว UNC นะคะที่เรียกว่าครอบครัวเพราะว่าวันนี้นุชไม่ได้มาคนเดียวค่ะนุชยังมากับทีมนุชอีก 16 คนนะคะมีโอกาสได้มาชมบรรยากาศนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จะมีโอกาสได้ขึ้นไปรับประทานดินเนอร์บนเรือสุดหรู
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ค่ำคืนอันแสนอบอุ่นนะคะ UNC Miracle Night นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะเป็น Miracle Cruise นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกท่านก็จะเห็นบรรยากาศนะคะอันแสนอบอุ่นนะคะ เพราะว่าครอบครัวของเราเนี่ยมากันเต็มลำเรือเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษ ซึ่งบรรยากาศพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ จะเกิดขึ้นในทุกๆเดือนนะคะ ดังนั้นเลยอยากเชิญทุกคนนะคะเข้ามาเป็นครอบครัว UNC นะคะ เราจะมีกิจกรรมที่เป็น Miracle Moment ในทุกๆ Moment ในทุกๆ ครั้งนะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะ
สำหรับทริปนี้นะคะก็เป็นทริปแรกเลยในชีวิตของตัวแทนจำหน่ายนะคะ ดีใจมากๆนะคะ ที่นี่ก็แบบเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสก็ได้พาทีมงานมาด้วยวันนี้มาทั้งหมด 10 ที่ ก็ได้มาทานอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆนะคะ ได้ล่องเรือแบบนี้
ทุกคนนะครับที่สนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนให้กับ UNC นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีแบบนี้ในเรื่องของสุดยอดนวัตกรรมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับแล้วเราจะมามีความสุขด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับขอเชิญชวนทุกคนครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับ UNC นะคะ รับรองว่าพวกคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะเราจะได้ไปท่องเที่ยวกันทั้งในประเทศและต่างประเทศแน่นอนค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ